ไปแล้วครับ อยู่เดี๋ยวนี้อยู่ เป็นรองประธานศาลฎีกาแล้ว
เป็นประธานเนี่ยเหรอ
เป็นรองแล้ว
เป็นรองอะไร
เป็นรองประธานศาลฎีกา
ฮะ
เป็นรองศาลฎีกาเข้ามานี่
เป็นรองหรือเป็นประธานแล้ว
รองประธานครับรองประธาน
ยัง
ฮะ
รองประธานศาลฎีกาครับ
รองประธานแล้วนี่ตั้งแต่อยู่ธรรมศาสตร์ ตั้งแต่เป็นเด็กเรียนหนังสือธรรมศาสตร์แล้วไปพักวัดบวร พี่กับน้องพอออกจากโรงเรียนธรรมศาสตร์มาก็มาวัดบวรจนเป็นขนาดนี้แล้ว
ผมลุงโลดลื่นลือวงก็เป็นรองประธานศาลฎีกาครับอยู่กับท่านครับ
ฮะ
รองประธานศาลฎีกา
นี่ก็เรียนอยู่ธรรมศาสตร์
รอนี่ เริ่มแต่นี้
เรียนธรรมศาสตร์
จะเข้าไปใบนี้
พี่กับน้องเรียน
ใบนี้ใบเดียว
พอจากธรรมศาสตร์แล้วก็มาวัดบวร มาวัดบวรทุกแต่เรียนหนังสือ เวลาที่เราได้พาพี่น้องไปหาทองคำเข้าสู่คลังหลวงไปพูดกัน
ครับ
ทองคำที่เราได้พาพี่น้องไปหาเข้าสู่คลังหลวงเวลานี้ได้จำนวนเท่าไหร่แล้ว
กลางว่าที่
ได้11,823 กิโลเจ้าค่ะ
ได้ตอนนี้ให้ทองคำ
มีใครก็แย่งหรอก โถ่
11,863 กิโล จะเยอะ
823เจ้าค่ะ
จะเยอะทองคำเข้าสู่คลังหลวง
ดอลลาร์เท่าไหร่ดอลลาร์เท่าไหร่
11,000
ดอลลาร์เท่าไหร่
11,000มันเซ่อ เขาเอากลับไปกินเยอะถึงว่าเซ่อหากลับไม่เจอ
ไม่ดอลลาร์ไม่รู้ครับดอลลาร์จำได้อย่างเดียว นี่ครับ
ไม่มีกลับ
หนึ่งละ10 ล้าน 2 บาท นี่ครับจากตา
เขาจับไปกินหมดแล้วจึงโมเว ที่ทองคำเราเข้าคลังหลวง ในข่าวนี้ได้พาพี่น้องหาทองคำเข้าคลังหลวง คำที่ได้แล้วถึง วันที่ 18
วันนี้ฮะ20ครับ
เหรอ
วันนี้วันที่20มาถึงวันที่ 20เนี่ยครับ
ที่ 20เหรอ
อันนี้มันเขียนไว้ วันที่มันต้องไปเรื่อยๆข้างหน้า
อ๋อ เราสิ้นได้ 11,823 กิโล
อันนี้มันดอลลาร์
โอ้ดอลลาร์ละ
ครับ
เนี่ยทองคำเราได้
จำไม่ได้
แล้วเวลานี้11,823 กิโลกรัมนะ ที่สำหรับทองคำ น้ำหนักของทองคำ ส่วนดอลลาร์ได้
4,600 600
10,214,600 ดอลลาร์นะ เนี่ยไปพาพี่น้องหา สมบัติเข้าคลังหลวง เราไปหาทุกด้านทุกทาง ให้ลูกหลานของเราได้รับความอบอุ่นจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้หาไว้ให้เหมือนอย่างท่านที่หาไว้แล้วเราได้สืบทอดท่านมาทุกวันนี้ก็เพราะปู่ย่าตายายของเรา เราได้อยู่ได้รับความอบอุ่นอยู่ทุกเวลานี้จะเป็นใครถ้าไม่ใช่ท่านเหล่านี้นะที่เราก็ต้องหาสืบทอดเอาไว้ให้ลูกหลานของเราได้ใช้ และมีความอบอุ่นในการต่อไป จึงต้องได้สอดแสวงหาที่ทองคำก็ได้แล้วเท่าไหร่ละ
11 ตัน 823 กิโล
นั่นละ ทองคำที่จะพาพี่น้องทั้งหลายหาก็สู่ก็หลวงได้10 ตัน
11 ตัน 823 กิโล
11 ตัน
823 กิโลครับ
823 กิโลนี่ได้แล้วนะ11 ตันหรือว่า10
11 ตัน 11 ตัน 823 กิโลทองคำ ดอลลาร์ได้ 10,214,600 ดอลลาร์
อันนี้เข้าหมดไม่ไปไหนไม่ได้นะ ก็ดีอย่างหนึ่ง อะไรๆที่เขาไปเกี่ยวกับทางหลวง ที่วงราชการไปทำงานอย่างนั้นของเราเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว มีเรื่องกันเลยแล้วจะมาเอาไปง่ายๆไม่ได้ไล่เบี้ยกันหลงที่ ก็ดีอย่างหนึ่งนั่นแหละของพระเข้าไปอยู่ในคลังหลวงเป็นภัยได้นะใครมายุ่งมาได้ตามต้อนเราหลงทิศเลย ได้ระวังนะ ของเราที่เข้าไปสู่คลังหลวง ทีนี้พวกนั้นจะมาเอาไปทำอย่างง่ายๆอย่างแต่ก่อนไม่ได้นะของเรามีอยู่ในนั้นไล่เบี้ยมาถึงเราเราก็ไล่เบี้ยกลับถอยกูเลย เอาอย่างนั้นเลย นั่นแหละ เรื่องของธรรมเข้าไปอยู่ที่ไหนอบอุ่นที่นั่น ใครไปแตะต้องไม่ได้อย่างของเราก็ไม่มากนักที่เข้าสู่คลังหลวงพวกเงินอะไรตัวอะไรนะเยอะอยู่นะล่ะ ว่าไม่มากก็เยอะอยู่นะ
ตา เครื่องมือตาอย่างเดียวก็185,520,000แล้วครับเฉพาะตาอย่างเดียว23 แห่ง
นี่หมายถึงว่าที่เราเข้าคลังหลวงนั้น
ตรงนี้ก็เป็น
มี เป็นอะไร
คลังหลวงก็ทองคำเมื่อกี้นะครับ11 ตัน823 กิโล ดอลลาร์ก็ 10,214,600
ช่วยเยอะนะ เราช่วยลูกหลานไทยของเรา เวลาเราตายไปแล้วลูกหลานทั้งหลายนี้จะได้อาศัยต่อไป เฉพาะอะไรตา
ตาอย่างเดียว23 แห่ง 185,520,000 บาท
นั่น อย่างนี้ ตาอย่างเดียวที่เราช่วยทั่วประเทศ คือจังหวัดไหนจำเป็นขอมาให้ไปทั่วประเทศนั่นแหละทุกภาค ตาเป็นเงินเท่าไหร่
185,520,000 บาท
นั่นละเสีย 185,520,000 บาทเฉพาะตานะ
20,000 บาท
นอกจากนั้นไม่นับ มีเท่าไหร่ ออกกระจายไปหมดเลยคือวันนี้ไม่เก็บเงิน เราเอาเงินเพื่อโลกเท่านั้นแหละเราเงินเพื่อโลกเพื่อโลกจริงๆมีเท่าไหร่ออกหมดออกหมดออกหมดไปที่ไหนเห็นแต่รอยมือของเรา ตามโรงพยาบาลที่มากที่สุดนะ รถเราวิ่งไปไหนไปไหนไปโรงพยาบาลนี้สร้างนั้นให้โรงพยาบาลนั้นสร้างนั้นให้สร้างนั้นให้ตลอดเลยไปไหนมีแต่รอยมือของเรา
รถยนต์ให้เขาด้วย
ฮะ
รถยนต์ ให้แต่รถยนต์ไปเป็นร้อยคัน
รถยนต์ก็ให้นับไปเลยรถยนต์นะ
เป็นร้อยคันแล้วครับ
รถยนต์ก็เยอะ คือนี่สำหรับวันนี้ไม่เจ็บ เพื่อช่วยโลกทั้งนั้นมีช่วยออกงบออกงบออกงบ เพื่อช่วยโลกเราไม่เอาช่วยโลกทั้งนั้น เราตายแล้วก็ให้ลูกหลานได้อาศัยหนึ่ง แล้วเป็นคติตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานต่อไปหนึ่ง เมืองพระในเมืองไทยเรานี่เป็นหลวงตาไหน ที่พอได้อาศัยบ้างนะให้ได้พูดถึงบ้างนะเข้าใจไหมนี่ไม่ได้พอ ไม่ได้พูดถึงเลยมันเกินไปนะพระเต็มเมืองไทยได้พูดถึงเลย แต่ไม่ได้พูดถึงเลยใช้ไม่ได้จืดชืดมาก ได้พูดถึงบ้างใช่ อีตาบัวหลวงตาบัวช่วยนั้นช่วยนี้บ้างก็ยังพอเป็นเครื่องหมายของ ศาสนาที่เต็มไปด้วยเมตตา เป็นอย่างนั้นนะ แล้วเอาจริงเอาจังมากช่วยโลก เราไม่เอาเลยมีอะไรไม่เอาในวันนี้ไม่เอา ออกหมดเลย มีมากมีน้อยออกทุกแง่ทุกมุม เพราะว่าอย่างตานี่ก็ไม่ใช่น้อยนะตา
185,520,000บาท
นี่แหละเฉพาะตา185,500,000
20,000 บาท
นั่น
20,000 บาท
เฉพาะตานะ
ครับ
อย่างอื่นที่สาธารณะนี่ทั่วประเทศไทยเรียกว่าภาคไหนที่เราไม่ได้ช่วยไม่มี ภาคนั้นมีความจำเป็นคือในกลุ่มนั้นกลุ่มนั้น งานอะไรสำนักงานแผนกนั้นแผนกนั้นขอมา พอมีแล้วก็ส่งให้สั่งให้เรื่อยตลอดทั่วประเทศไทย ของเนี่ยเรียไปจากวันนี้คือไม่กำหนด ในเมืองไทยของเรานี้เอาไปรู้ว่าเลยแล้วใครมาขอ ในชาติไทยของเราที่มาเนี่ยให้ทุกจังหวัดไปเลย ช่วยอย่างนั้น หลวงตาบัวจะตายแล้วจะไม่เอาอะไร มาพูดให้ชัดเจน สมชื่อสมนามไหมที่มาช่วยโลกอยู่เวลานี้ ว่าเราอิ่มหรือยัง เรื่องอรรถเรื่องธรรมบอกโกงๆเลยเราไม่หา ทำก็ไม่หาทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วเราพอทุกอย่างเพราะงั้นเราจึงได้ช่วยโลกเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยไม่มีความห่วงใยในตัวเลยว่าบกพร่องตรงไหนไม่มี สมบูรณ์แบบเต็มที่ ในชาตินี้เป็นชาติที่ล้างป่าช้าก็ได้เราจะมาเกิดอย่างชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น เรียกว่าทำให้โลกสมบูรณ์แบบซะทุกอย่าง เราช่วยจริงๆช่วยโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายล้างป่าช้าที่เราเกิดมากี่กับกี่กันมาล้างป่าช้าในชาติสุดท้ายนี้บอกให้ชัดเจน การปฏิบัติธรรมเต็มอยู่ในหัวใจแล้ว เหมือนอย่างเรารับทานคำหนึ่งสองคำซ้อนหนึ่งสองซ้อนเข้าไปก็ถึงขั้นไหนขั้นไหนมันก็รู้ในท้องเองท้องเองเองเต็มที่แล้วมันรู้เองอันนี้ก็เหมือนกันเต็มที่แล้วรู้เอง ไม่หาอะไรทุกวันนี้ทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วไม่หา มีแต่ความเมตตาสงสารโลกเท่านั้นละช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยช่วยโลกไม่มีอะไรติด เนื้อติดตัวในวัดป่าบ้านตาดไม่มีบอกว่าไม่มี ของขนมาเต็มโกดังเอามา โรงพยาบาลไหนจะมาไม่ว่าโรงพยาบาลคนทุกข์คนจนที่ไหนมา ขนให้พระที่ รักษาศาลากับ โกดังในบริเวณนี้ จัดไว้วาระละล้วนวาระละสององค์ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งให้เป็นผู้รับผิดชอบ ใครมาติดต่อทางนี้จัดให้จัดให้จัดให้ทั้งนั้น เราทำอย่างนี้ตลอดมา ไม่เก็บสำหรับวันนี้ไม่เก็บ เพราะอำนาจของความเมตตามันเก็บไม่ได้นะ ความเมตตานี้เก็บไม่ได้เปิดออกหมดเปิดออกหมดความเป็นหนีสีเหนียวได้อะไรกว้างเขากว้างเข้ามา ไปที่ไหนแคบแคบปีบกันไม่กว้างขวางอะไรเลย ไปก็ไม่สะดวกตัวเองก็จะไม่หลวมตัวไปไหน เป็นอย่างนั้นละ ถ้าจิตใจทำให้มันกว้างขวางแล้วมันกว้างขวางไปหมดนั่นแหละ ความเมตตาอย่างเดียวไม่มีอะไรติดตัวแต่ไปเต็มอยู่ข้างนอกที่ให้ไปให้ไปทั้งนั้นแหละ เราบอกชัดเจนเลย เรียกว่าชาตินี้ชาติล่างป่าช้าว่างั้นเลย บอกให้ชัดเจนอย่างนี้แหละ ให้แน่เลยเดียวไม่สงสัยในหัวใจเต็มตื้นหมด ทุกอย่างทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วจะหาอะไรอีกไม่หา มีแต่ความเมตตา เต็มสัดเต็มส่วน สงสารทุกหย่อมหญ้าไปไหนกระจายไปหมดการบริจาคทานไม่อัดไม่อั้นมีอะไรหมดเลย หมดเลยสำหรับวันนี้ไม่มี วันนี้จนที่สุด เรื่องการความมีในวัดแต่การแต่เสียสละนี้สมบูรณ์เต็มที่เนี่ย ก็มีสละแล้วทีนี้จะให้พรละ มีอะไร
ท่านรองประธานศาลฎีกาจะกราบลาครับ
เอาละที่ให้พรละให้พรแล้วไป แล้วก็ไปสุราเรา อิจิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถาวะโตติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏาติอายุวันโนสุขังภาลัง หมามันฟังตอนสุดท้ายนะ หมามันอยู่ในห้องมันฟังตอนสุดท้ายพอได้ยินเสียงให้พรมันจะร้องข้างในแล้ว ให้พรมันจะเลิก